ครับสวัสดีครับท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูทุกท่านด้วยความเคารพครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ work from home อยู่ที่บ้าน ก็เลยมีเวลาที่จะ ทำสื่อการเรียนการสอนนะครับโดยเฉพาะสื่อประเภท ใช้แบบออนไลน์นะครับแล้วก็กำลังจะแนะนำให้คุณครู มาช่วยกันทำด้วยนะครับเป็นบัตรคำดิจิตอลซึ่งผมเคยนำเสนอ ในคลิปไปคราวก่อนแล้วนะครับคุณครูหลายท่านก็ทำได้นะครับ ก็ดีใจนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ เป็นการทำงานบน PowerPoint ที่เราเอาไฟล์เสียงเข้ามานะครับแล้วเราก็จะทำตัว PowerPoint นี้ให้เป็นคลิป เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ก็อาจจะทำเป็นเขียนตามคำบอกออนไลน์นะครับก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ หลักการก็มีอยู่แค่ว่า เราสร้างงานนะครับเป็นไฟล์ PowerPoint แบบนี้นะครับอันนี้ คุณครูอาจจะตกแต่งได้สวยงามกว่าผมนะครับอันนี้เราก็เอา ข้อความเอา นู่นนี่มาใส่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ตัวพื้นหลังเนี่ยใน PowerPoint ก็มีอยู่แล้วนะครับให้เลือกเอานะครับ เลือกเอาหรือจะเอาภาพจากที่อื่นมาใส่ก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ มีให้เลือกนะฮะ ตรงตรงออกแบบนะครับ ไปที่ออกแบบแล้วก็จะมี พื้นหลังนะครับถ้าไม่คิดอะไรมากก็เอาของ PowerPoint เองเลยนะครับ ถ้าใครมีพื้นหลังที่สวยๆก็ไปเอามาวางก็ได้นะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความมาใส่แค่นั้นเองนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์ข้อความมาใส่นะฮะ ก็จัดกลางจัดข้างก็สุดแล้วแต่นะครับอาจจะทำโลโก้นะครับเป็นภาพของเรานะครับ เป็นรูปของคุณครูเองนะครับมาใส่แบบนี้นะฮะแล้วก็ ทำกรอบนะฮะ ตรงนี้คงจะไม่ต้องแนะนำนะครับ ส่วน ข้อความหรือคำที่จะให้นักเรียนคัดหรือเขียนตามคำบอกเนี่ยเราอาจจะดัดแปลงนะครับอาจจะไม่บอกหมดนะครับ อาจจะซ่อนพยัญชนะหรือสระบางตัวไว้เพื่อให้นักเรียนเขา คิดเองบ้างนะครับ เราก็ทำในส่วนที่ซ่อนที่ซ่อนเนี่ยนะให้เป็นสีขาวนะครับ ก็แล้วก็ อย่างคำว่าปราศัยนะครับเราก็มาวางไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีส่วนที่หายไปนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ไปดูว่าเอ๊ะจะเอาเสียงมาใส่ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผม ย่อลงนะครับ เสียงเนี่ยเราบันทึกในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ คำที่จะให้นักเรียนคัดหรือเขียนตามคำบอกนะครับ อย่างผมเนี่ยก็บันทึกเสียง คำว่าปราศัยไว้นะครับ จะเอาเสียง ตัวเองหรือเสียง อ่าเรียกเสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะแนะนำวิธีการใช้เสียงจากตัวคอมพิวเตอร์เองนะครับซึ่ง มีวิธีง่ายๆถ้าเราไม่อยากจะใช้เสียงตัวเองหรือใช้ใช้เสียงคนอื่นนะครับ อ่านี่ก็คำว่าปราศัยนะครับเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับประมาณนี้ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับทีนี้ ในการที่เราจะ ทำงานบน PowerPoint เราก็ต้องมาดูนะครับว่าไฟล์เสียงเราเนี่ยมีความยาว กี่วินาทีนะครับ วิธีก็เอาเมาส์ไปชี้นะฮะ ก็จะมี ความยาวของไฟล์เสียงนะบอกมานะครับเช่น คำว่าปราศัยเนี่ยมีความยาว ประมาณหนึ่งวินะฮะหนึ่งวิ เราก็ทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะกำหนดความยาวในแต่ละเฟรม ในแต่ละหน้าของ PowerPoint เราก็ต้องให้มันเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นี่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูนะครับใน PowerPoint ต่อไปนะครับ มาที่ปุ่มแทรก เพื่อที่จะเอาเสียงเข้านะครับเราก็คลิกที่ปุ่มแทรกแล้วก็มาที่รูปลำโพงนะฮะ มาที่รูปลำโพงแล้วก็ มาคลิกตรงดรอปดาวตรงนี้นะครับ เลือกเสียงจากแฟ้มนะฮะ เลือกเสียงจากแฟ้มนะครับ แล้วก็รอนะครับสักครู่หนึ่ง ตัวโปรแกรมก็จะไปเบราว์หานะครับไฟล์เสียงที่เราเก็บไว้นะ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับก็ไปคลิกที่ไฟล์นะครับแล้วก็มาคลิกตรงแทรกนะฮะ เสียงเข้ามาแล้วนะครับสังเกตจากรูปลำโพงที่เข้ามานะครับ ก็จะมีลำโพงเล็กๆด้านขวาเนี่ยตรงนี้นะฮะ เราสามารถปรับ ความดังของเสียงได้ตรงนี้นะครับ อาจจะ ผมจะเอาให้มันดังสุดๆนะครับก็ลาก ลากไปไว้สุดๆนะครับแต่ลำโพงมันยังอยู่ข้างหน้าแบบนี้ไม่สวยนะครับเราก็จะเอาไปไว้ข้างหลังโดยการ มาซ่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับเลือกย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ ลำโพงก็จะหายแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ หนึ่งเฟรมนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันอ่านสัก สองครั้งนะครับเขียนตามคำบอกเนี่ยก็ควรที่จะ ทำสักสองเฟรมนะครับก็คือก๊อปเฟรมนี้เลยนะครับคัดลอก แล้วก็มาวางนะครับ สองเฟรมนะครับ จากนั้น เราก็ไปที่แฟ้มนะฮะแล้วคลิกมาที่ บันทึกและส่ง บันทึกและส่งนะครับก็คือ ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาที่สร้างวิดีโอ ที่สร้างวิดีโอนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับที่ผมให้ไปดูความยาวของไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้นะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้ตัวเลขนะครับ ก่อนที่เราจะมาคลิกสร้างวิดีโอนะครับแก้ตัวเลขตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเราก็มา แก้ให้มัน มากกว่ากว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเอาเป็น ศูนย์ แต่ละเฟรมนะครับเอา หนึ่งศูนย์ แล้วกันนะฮะ ลองดูนะครับ จากนั้นมาคลิกที่สร้างวิดีโอนะครับ จะเห็นว่าผมตั้งเวลาเผื่อนะครับในแต่ละเฟรมนะให้นานหน่อยนะครับแล้วก็มาสร้างวิดีโอนะครับแค่นั้นเองนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอการนำไฟล์เสียงเข้าไปที่ PowerPoint นะครับแล้วก็คลิกสร้างวิดีโอนะครับ จากนั้นนะฮะเราอาจจะตั้งชื่อเขียนตามคำบอกตามคำที่เราจะให้เด็กคัดนะครับหรือเด็กเขียนนะฮะ ปราศัยนะครับ คุณครูอยู่บ้านมีเวลาก็ลองทำนะครับแล้วเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันนะครับ ปราศัย นะครับแล้วก็ จะสังเกตว่านามสกุลของ ไฟล์เสียงใน Power ไฟล์วิดีโอใน PowerPoint นี้นะครับ เป็นนามสกุล Windows Media Video นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนามสกุล W W M V นะครับ W แล้วก็ M V สามารถส่งไปใน ไลน์ ได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆ เอ็ม พี สี่ นะครับเป็นไฟล์วิดีโอเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกบันทึกนะฮะ แล้วมาดูแถบสีเขียวด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้า มันยังไม่วิ่งมาสุด ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับอย่าเพิ่งปิดโปรแกรมนะครับรอให้มันมาสุดปลายนี้ก่อนนะครับแล้วมันจะตัดไปเองนะครับ อ่าตอนนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับสีเขียวหายแล้วนะครับแปลว่าเราบันทึกเรียบร้อยแล้ว อ่าเราอาจจะเซฟงานไว้นะครับเซฟโปรเจกต์ไว้นะครับจากนั้นเราปิดนะฮะ